ฉายแววนักกิน เปิดหกลูกดารา กินเก่งตั้งแต่เด็ก ก็คนมันหิวเลยอดกินไม่ได้จริงๆ กินง่ายอยู่ง่าย จนจะมั่มหน้าฟัดหน้าชัง โดยสไตล์การเลี้ยงลูกของคุณพ่อคุณแม่แต่ละคน ทำให้หนูน้อยเหล่านี้ enjoy กับการกินสุดๆ จะมีหนูน้อยกินเก่งคนไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ หก น้องปาลิน เริ่มกันที่ลูกสาวคนเล็กของอดีตนางร้ายอย่างแม่เป้ยป่านวาด ที่มีความน่ารักสะกดใจพี่ป้าน้าอาตั้งแต่เด็ก แถมพอเริ่มโตจับช้อนจับตะเกียบได้เอง เลยยิ่งเพลินกับมื้ออาหาร กินจุอย่าบอกใคร จนคุณแม่มักจะพูดเสมอว่าให้กินคำเล็กๆ ทำให้หนูน้อยมีหน้ากลมๆ จนพี่ชายอย่างพี่โปรดเองก็อดที่จะแซวน้องไม่ได้จริงๆ จนแม่เป้ยต้องเข้ามาเคลียร์ ก่อนจะเจอคำตอบของน้องปาลินที่บอกว่าหนูไม่ได้อ้วนแค่สมบูรณ์เท่านั้นเอง งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆขำลั่นกับความน่ารักน่าเอ็นดูมากเลยทีเดียว อันดับที่ ห้า ออเกรส น้องเล็กแห่งบ้านศิลาชัย ที่แสบสุดในบรรดาพี่น้อง สำหรับน้องออเกรส ลูกสาวคนเล็กของพ่อเปิ้ลและแม่จูน ที่ขึ้นชื่อเรื่องความฮาและความแสบที่มีวีรกรรมมากมาย แต่ออเกรสก็อึดไม่เคยร้องไห้ให้เห็น แต่มีอยู่อย่างเดียวที่ทำให้ออเกรสต้องเสียน้ำตา นั่นก็คือเรื่องของกิน ที่ต้องบอกเลยว่าเรื่องกินเรื่องใหญ่จริงๆ ยิ่งถ้าได้กินของอร่อย ออเกรสจะอารมณ์ดี และ enjoy eating สุดๆ ทำเอาลุงป้าน้าอาอดเอ็นดูไม่ไหวจริงๆ อันดับที่ สี่ บุ๊กลิน ลูกแฝดชายของคุณแม่นานาไรบีนา นอกจากจะเก่งเรื่องภาษาและมีความสามารถรอบด้าน ยังชื่นชอบการเข้าครัวอยู่บ่อยๆ แต่เรื่องกินจุคงต้องยกให้หนุ่มน้อยบุ๊กลิน เพราะถึงจะมีคลิปออกมาให้เห็นไม่เยอะ แต่ว่าทุกครั้งก็กินเก่งและดูน่าอร่อยจริงๆ อันดับที่ สาม น้องอาคิน ลูกชายคนโตของแม่เนยโชติกาคนนี้ก็กินเก่งไม่แพ้กัน เพราะมีคุณแม่คนสวยเข้าครัวรายวัน หาเมนูที่มีสารอาหารครบมาให้ลูกกิน แถมบางครั้งน้องอาคินเองก็เข้าครัวเป็นลูกมือช่วยคุณแม่อีกต่างหาก อันดับที่ สอง น้องพีและน้องที ลูกชายฝาแฝดของคุณพ่อบิมกวี ที่ตอนนี้อายุ สอง ขวบแล้ว แต่กลับดูมีแววกินเก่งแต่เด็กจริงๆ เพราะเมื่อมีของกินอยู่ตรงนี้หรือตรงไหน สองหนุ่มก็ไม่รีรอที่จะหยิบใส่ปากกินอย่างมีความสุขทันที ทำให้เหล่าบรรดา เอฟ ซี ใจละลายกับความน่ารักน่าชังสุดๆ อันดับที่ หนึ่ง น้องพายุ ลูกชายฝาแฝดคนน้องของคุณแม่ซุปตาอย่างชมพู่อารยา ที่ฉายแววนักกินของแท้ เพราะเมื่อไหร่ที่มีของกินในมือ จะมีรอยยิ้มสุดน่าเอ็นดู มาทำลายหัวใจแฟนคลับให้ใจบางทุกครั้ง จึงทำให้พายุได้รับฉายาจากพี่สายฟ้าว่าเจ้าอ้วง จนล่าสุดมีน้ำหนักพุ่งแรงแซงพี่ชายไปแล้ว แถมน้องพายุก็เคยได้ช่วยแม่ชม รีวิวอาหารที่ได้ยินเสียงเรียกของคุณแม่ทีไร ก็ไม่ปฏิเสธที่จะเดินเข้ากล้อง พร้อมพูดด้วยเสียงใสรีวิวให้แบบไม่เคอะเขินเลย ด้วยการบรรยายถึงความอร่อยของหมูทอดที่เจ้าตัวถึงกับยกนิ้วให้เลยจ้า